วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรอบที่ 2 ทีมชาติเวียดนามอยู่ร่วมสายกับทีมชาติเกาหลีใต้ ทีมชาติไทย และทีมชาติออสเตรเลีย สื่อเวียดนามรายงานวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามเข้าสู่รอบ 2 ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ทีมนักตบสาวเวียดนามผ่านเข้าสู่รอบ 2 เข้ามาร่วมสายกับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ทีมเกาหลีใต้ และทีมออสเตรเลีย โดยทีมเวียดนามเข้ารอบ 2 ในฐานะแชมป์กลุ่ม C ส่วนทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเข้ารอบมาในฐานะทีมแชมป์กลุ่ม A จากสื่อเวียดนามยังระบุว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามต้องการเบียดไทยและเกาหลีใต้เพื่อเข้าสู่รอบต่อไปอีกด้วย ซึ่งในแมตช์นี้ทีมเวียดนามทำผลงานได้ดี และอยากเจอทีมชาติไทยมากครับ เพื่อจะล้างแค้น หลังจากที่แพ้มาเมื่อเร็วๆนี้ในศึกซีวีลีก